งานวันนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้ความกรุณาเข้ามานะครับ แต่ผมเชื่อว่าแน่นอนเลยแม่เหล็กใหญ่ของเราก็คือน้องทั้งสองท่านนะครับ ซึ่งเราก็รู้ว่าในปีที่ผ่านมาสองท่านนี้ก็คือสุดๆละของประเทศนะครับ ซึ่งเราขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ TRAViZGO ในฐานะที่เป็นแอปพลิเคชันของคนไทยเนาะซึ่งเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวด้วยนะครับหลังจากที่เราได้ถูกต่างชาติเข้ามาหาสตังค์กันเรื่องท่องเที่ยวบ้านเรานะครับ วันนี้เราก็อยากจะกราบงามๆขอโอกาส แล้วก็เมื่อสักครู่นี้จริงๆแอปล่มนะครับขนาดเตรียมความพร้อมไว้ประมาณสัก 3 ล้าน คนเข้าพร้อมกันแอปล่มต้องกราบขออภัยแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เรามีเวลาถึง3 ทุ่มครับ ที่จะยังทำร่วมกิจกรรมกันได้ครับผม
วันนี้มีพิเศษอะมีความพิเศษอย่างไรสำหรับงานนี้วันนี้
โอเคเลยครับสำหรับงานวันนี้ก็มันเหมือนกับฟื้นการท่องเที่ยวของประเทศนะครับ คือบ้านเรามันโดนหนักจริงๆทั่วโลกมันโดนหนักมากนะครับโควิดเนี่ยคือผู้ประกอบตายกันเกือบทุกคน สายการบินที่มานี่ก็คือเหมือนที่เราทราบคือตายกันทุกรายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การท่องเที่ยวเปิดเนี่ยเรียกว่านโยบายที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ชิงทำก่อนเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะประเทศไทยเราขึ้น Top Destination ของโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนนักท่องเที่ยวที่เราทำได้ถึงประมาณเกือบ 10 ล้านรายในระยะเวลาแค่ 5-6 เดือนนี่ Amazing นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปเราเลยอยากกระตุ้นกิจกรรมว่าแฟนคลับก็ดีหรือท่านพี่น้องก็ดีนะครับว่า TRAViZGO เองเราอยากเรียนเชิญทุกท่านมาหาเรื่องเที่ยวนะครับเราจึงแจกตัว TRAViZGOBigBonus นะครับซึ่ง TRAViZGOBigBonus ด้วยความที่วันนี้อย่างที่ผมเรียนว่ามันแอปอาจจะตึงๆนิดนึงเรายังพอมีเวลานะครับยังไม่ต้องรีบนะครับยังได้ถึงวันที่ 15 นะครับก็ขอเรียนทุกท่านว่า น้องๆหรืออยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยใครจะได้มีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์กับเราต่อไปหรือทำงานร่วมกับเราก็ขอแรงสนับสนุนครับ
จริงๆแล้วTRAViZGOให้บริการอะไรบ้างฮะ
โอเคครับ TRAViZGO ก็เหมือนที่ น้องๆได้เล่าไปนะครับ Product เรือธงก็เป็น flight นะครับเที่ยวบินก็คือเราให้บริการทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับซึ่ง Destination เนี่ยวันนี้เราเอาคืนนะครับเราไม่ได้ให้บริการเฉพาะประเทศไทยนะครับ TRAViZGO กำลังจะก้าวออกไปสู่ประเทศนะฮะใน Southeast Asia ใน Q2 ปีนี้นะครับแล้วก็เปิดให้บริการทั่วโลกภายในสิ้นปีนี้นะครับและในขณะเดียวกันตัวรายการทัวร์ก็เหมือนที่เราทราบเมื่อสักครู่นะครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่มา visit ประเทศกว่า 40 ล้านรายเนี่ยเราก็หวังว่า TRAViZGO ก็จะเป็นเครื่องจักรหนึ่งนะครับที่ได้เป็นตัวช่วยกระตุ้นนะครับช่วยส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวในประเทศไทยเรานะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างนะครับก็คือท่านที่ไม่มีเวลานะครับเรามีทีม support ที่ให้บริการจัดการการท่องเที่ยวให้นะครับเช่นน้องๆดาราจะไม่มีเวลาวางแผนตัวเองนะครับก็ใช้บริการกับทาง TRAViZGO ได้นะครับ TRAViZGO มีผู้เชี่ยวชาญที่ให้บริการการท่องเที่ยวจัดแผนการเดินทางให้ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลยครับ
ซึ่งเป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาร่วมเปิดงานและเป็นส่วนหนึ่งของงานด้วย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานเป็นยังไงบ้าง
ผมทั้งสองคนใช่ไหมโอเคครับ
แจมกับฟิล์มก่อนนะ
ไม่ค่อยได้ยิน ก็ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแล้วก็ เราทั้งสองคนดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ให้พวกเราเนี่ยครับได้มาเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้มาเชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับ
ครับ
มา เที่ยวออกมาท่องเที่ยวมากขึ้นมาหาเรื่องเที่ยวด้วยกัน
<chuckles>
แล้วก็มาหาเรื่องเที่ยวกับพวกเราสองคนรวมถึง
ครับ
TRAViZGO แล้วก็ทั้งซีแล้วก็NuNew ด้วย
ก็จริงๆเราปิดกันมานานนะพี่เราปิดกันมานานก็เนี่ยแหละเป็นโอกาสแล้วที่เราอัดอั้นเราเก็บเงินกันมาเราสะสมพลังมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเป็นโอกาสดีเลยในการที่แบบเราจะไปเที่ยวที่อื่นได้เขาเรียกว่าหาเรื่อง
หาเรื่อง
อยากไปเที่ยวไหนบ้าง
หาเรื่องเที่ยว <laughs> ผมอยากไปญี่ปุ่น
อยากไปเที่ยวไหนบ้าง
เออ
อยากไปญี่ปุ่นนะครับอยากจริงๆอ่ะเป็นคนที่อยากไปตั้งนานแล้วเพราะชอบวัฒนธรรมชอบอะไรหลายๆอย่างในญี่ปุ่นปีนี้ก็ได้ไปจริงครับ
ใช่ครับ
พวกเราล่ะครับวันนี้ได้มาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้างครับ
เราเป็นไงได้มาร่วมงานกับ
ดีใจมากๆเช่นกันครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่TRAViZGO ได้เชิญผมกับเฮียมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็อยากไปเที่ยวครับ
ครับวันนี้มีแจกอั่งเปาเป็นการเฉลิมฉลองก่อนเทศกาลตรุษจีนจะมาด้วยเนาะ
ใช่ครับก็วันที่11
พี่ซีเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะครับผมอย่างที่บอกไปเป็นแอปเดียวในประเทศไทยใช่ไหมฮะหาเรื่องเที่ยวแบบTRAViZGO นะครับก็อยากแบบเชิญชวนทุกคนแบบว่ามาใช้แอปพลิเคชันครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกมันแบบแอปเดียวจบครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเที่ยวที่พัก ตั๋วบินนะครับผมค่ารถอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถมาใช้บริการได้มีโบนัสเยอะแจกเยอะจริงผมยังแบบโอ้แจกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
วันนี้ก็แจกเยอะเหมือนกันครับ
อยากได้บ้าง
เราคาดคิดกันไหมครับว่าวันนี้เป็นวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการและแอปมันล่มเพราะว่าเป็นคู่จิ้นของพวกเรามาร่วมเปิดตัวด้วย รู้สึกไงบ้างครับ
เป็นเพราะเราทั้งสองคน
จริงๆฮะ ก็ดีใจนะครับดีใจที่พวกเราอะครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งให้ทุกคนได้รู้จักTRAViZGO มากขึ้นแล้วก็ผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้ภายในเดือนนี้เนี่ยแหละครับทุกคนก็จะ หาเรื่องเที่ยวกับTRAViZGO มากขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ
อ่ะให้ใครก็ได้ครับเป็นตัวแทนฝากครับพี่ปอก็ได้ครับ
ฝากเลยครับผู้บริหารก็ได้ครับ
สามารถยังกลับมาโหลดได้อย่ารออีกสักพักหนึ่งเลย
โอเคครับ ก็ขอเรียนกับทุกท่านที่สนใจTRAViZGO นะครับ ด้วยปรากฏการณ์ของZeeNuNewนะครับ แล้วก็น้องแจมฟิล์ม วันนี้แอปTRAViZGO เราเดี้ยงเลยครับ <laughs> แต่ว่าคงไม่นานนะครับ ทีม tech กำลังจัดการอยู่นะครับ ก็สำหรับตัว 5,000 นะครับ ได้ถึง 3 ทุ่มวันนี้นะครับ เดี๋ยวทยอยเข้าไปทำนะครับ แล้วก็กดรับนะครับ ส่วนตัว 10,000 นะครับ ทุกท่านดาวน์โหลดไว้เลยได้นะครับ แล้วก็จะกดรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับ คือ 20ภายในตั้งแต่เช้าเลยคือตี 1ถึง5ทุ่มถึง5ทุ่ม59ของวันที่ 17
17 มกรา
เดือนนี้นะครับก็วันเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ
10,000 ก็รวมแล้ววันนี้กับวันที่ 17 ก็ 15,000 ใช้เป็นส่วนลดได้ทุกรายการ เช่นแพ็กเกจทัวร์บางรายการก็ลด 10,000 บาท
โอ้
ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสิร์ฟก่อนครับถ่ายภาพครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะทุกคนเลยค่ะ
insert กัน